ครึมครึม นะ ยุพาว่าจะไปฝั่งนู้น ใส่ให้ยุพานะคะ วันนี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณทุกการรับชมบ๊ายบายขอบคุณมากๆนะคะ ท้องฟ้าวันนี้ไม่ค่อยแจ่มนะคะครึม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 นะคะครึมครึม นะ ยุพาว่าจะไปฝั่งนู้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยุพานะคะ ยุพา นะคะ ยุพาหลอดเงินนะคะ อยู่ที่ไหนอยู่ ท้องฟ้าวันนี้ไม่ค่อยแจ่มนะคะครึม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 นะคะครึมครึม นะ ยุพาว่าจะไปฝั่งนู้นกรกฎานะคะ1 กรกฎานะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีมีความสุขนะคะ เฮงเฮงหมานหมานนะจ๊ะ ใส่ให้ยุพานะคะ วันนี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณทุกการรับชมบ๊ายบายขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ท้องฟ้าแจ่ม กรกฎานะคะ1 กรกฎานะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีมีความสุขนะคะ เฮงเฮงหมานหมานนะจ๊ะ อาจจะไม่ได้พูดอะไรบ้างนะคะขอให้เป็นวันที่ดีและโชคดีนะคะวันนี้นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีวันนี้วันที่ 1เฮงเฮงหมานหมาน โชคดีมีชัยนะคะ ดีนะคะ ก็ มาทักทายสวัสดีนะคะ มาทักทายนะคะทักทายสวัสดี ท้องฟ้าวันนี้ไม่ค่อยแจ่มนะคะครึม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 นะคะครึมครึม นะยุพาว่าจะไปฝั่งนู้น กรกฎานะคะ1กรกฎานะคะขอให้เป็นวันที่ดีมีความสุขนะคะ เฮงเฮงหมานหมานนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะท้องฟ้าแจ่มอาจจะไม่ได้พูดอะไรบ้างนะคะขอให้เป็นวันที่ดีและโชคดีนะคะวันนี้นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีวันนี้วันที่ 1เฮงเฮงหมานหมาน โชคดีมีชัยนะคะ อาจจะไม่ได้พูดอะไรบ้างนะคะขอให้เป็นวันที่ดีและโชคดีนะคะวันนี้นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีวันนี้วันที่ 1ขอบคุณนะคะท้องฟ้าแจ่ม กรกฎานะคะ1กรกฎานะคะขอให้เป็นวันที่ดีมีความสุขนะคะ เฮงเฮงหมานหมานนะจ๊ะ มาทักทายสวัสดีนะคะ มาทักทายนะคะทักทายสวัสดี อาจจะไม่ได้พูดอะไรบ้างนะคะขอให้เป็นวันที่ดีและโชคดีนะคะวันนี้นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีวันนี้วันที่ 1ใส่ให้ยุพานะคะวันนี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณทุกการรับชมบ๊ายบายขอบคุณมากๆนะคะ อาจจะไม่ได้พูดอะไรบ้างนะคะขอให้เป็นวันที่ดีและโชคดีนะคะวันนี้นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีวันนี้วันที่ 1ท้องฟ้าวันนี้ไม่ค่อยแจ่มนะคะครึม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 นะคะครึมครึม นะ ยุพาว่าจะไปฝั่งนู้น เฮงเฮงหมานหมาน โชคดีมีชัยนะคะ เฮงเฮงหมานหมาน โชคดีมีชัยนะคะ ดีนะคะ ก็ ใส่ให้ยุพานะคะวันนี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณทุกการรับชมบ๊ายบายขอบคุณมากๆนะคะ ก็จะมีเสียงรถมีเสียงอะไรบ้าง อาจจะไม่ได้พูดอะไรบ้างนะคะขอให้เป็นวันที่ดีและโชคดีนะคะวันนี้นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีวันนี้วันที่ 1 มาทักทายสวัสดีนะคะ มาทักทายนะคะทักทายสวัสดี